ก็มี ของขวัญนะ ที่ ปิดท้ายรายการ นะจะมอบให้กับศิษย์ นะที่รักทุกคนทั่วโลกนะ ทั้งในไทยทั้งนะในที่ใกล้ที่ไกล นะครับ เพื่อที่จะเป็น เป็นกำลังใจนะและเป็นเครื่องมือในการนำพาความ สมปรารถนามาให้ มันเป็น คำศักดิ์สิทธิ์ เป็นคำศักดิ์สิทธิ์ ใน วิชาเต๋าหมวกดำ เรียกว่าคำศักดิ์สิทธิ์ทั้งเก้า เราจะภาวนา ทุกวันนะหมั่นภาวนาทุกวัน นะ อาจจะเป็นการภาวนาครั้งละสามชุดนะชุดละเก้าคำสามชุด เช้าแล้วก็สามชุดเย็น นะแล้วก็ตั้งจิตปรารถนาอยากให้ สมปรารถนาในเรื่องอะไร นะแต่ว่าอย่าไป คาดหวังว่าแหมมันจะต้องเกิดพรุ่งนี้มะรืนนี้ ใจเย็นๆนะ ใช้ได้ผลนะเร็วช้า ไม่เท่ากัน เพราะว่ามันจะต้อง ไปฝ่าฟันไปปะทะนะกับปัญหาฮวงจุ้ยต่างๆของเราอยู่ด้วยเหมือนกัน นะแต่ว่ามันจะสมปรารถนาในที่สุด ซึ่งคำทั้งเก้าเนี่ยนะก็มีอยู่ในจอนี้แหละ นะมีอยู่ในจอนี้แหละ นั่นคือชี่ ปิง โต้ เจอ เจีย เจิ้น เล่ย จ้าย เฉียน นะ เก้าคำวิเศษนี้นะเป็นคำที่วิเศษมาก นะ ปรมาจารย์คิดค้น นะ บรรพบุรุษของปรมาจารย์ตั้งแต่สมัยโอ้ดึกดำบรรพ์ นะแล้วไม่บอกนะไม่บอกใครเลยนอกจากถ่ายทอดให้ศิษย์ผู้สืบทอด แต่ว่าอาจารย์คิดว่านะณปัจจุบันเนี่ยโลกมันเปลี่ยนไป เพราะนั้นก็ขอที่จะมอบให้กับศิษย์นะทุกคนได้รู้เท่าๆกันแล้วไปใช้ให้ สมปรารถนา ทีนี้นอกจากการภาวนานะทุกวัน มันยังมีวิธีการก็คือในระหว่างที่เราทำการภาวนา นะเราจะต้องประสานมือ เหมือนกับการสวดภาวนา นะสองมือนะสองมือเอานิ้วประสานกัน นะเพื่อที่จะให้พลัง นะ หยินหยางรวมเป็นหนึ่ง แล้วเกิดกำลังขึ้น แล้วถึงภาวนา นะ จนกว่าจะอธิษฐานเสร็จ ถึงค่อยคลายมือ นะ ก็หวังว่านะคำวิเศษทั้งเก้านี้นะซึ่ง อาจารย์ก็ใช้มานะใช้มาตลอด ก็คงจะทำให้ศิษย์นะได้บรรลุความปรารถนา นะครับสามจบ ครั้งละสามจบ นะ ฉีปิงโต้เจอเจียเจิ้นเล่ยจ้ายเฉียน ไม่ต้องถามคำแปลนะ ไม่ต้อง เม้นมาถาม ทีมงานอีก เพราะ พลังของมันอยู่ที่เสียง นะพลังของมันอยู่ที่เสียง ไม่ได้อยู่ที่คำแปลมนตราต่างๆนะโดยปกติโบราณนะเขาไม่ให้แปล มันอยู่ที่เสียง ความสูงต่ำนะ ที่มันเป็นพลัง โอเคนะนะ เราเข้าใจกัน นะครับโอเคนะครั้งที่ยี่สิบแปด นะจบลง ก็ ขอให้ ศิษย์ นะประสบความสำเร็จดั่งใจปรารถนาร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะ สมกับที่ตั้งใจทุกประการ